นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หยุดพรรษา หยุดหงุดหงิด หยุดเสพติด หยุดทำกิจส่วนตัวเป็นครัวโคง หยุดฝึกหัดจิตใจให้ใสโปร่ง หยุดลุ่มหลงโซเชียล โลกเบี้ยวเอ่ย เจริญสุขเจริญพรพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ วันอาสาฬหบูชา ย่อมาจากอาสาฬหบูรณมีบูชา ซึ่งแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ อันเป็นเดือนที่สี่ตามปฏิทิน ของประเทศอินเดีย ตรงกับวันเพ็ญเดือนแปด ตามปฏิทินจันทรคติของไทย ซึ่งมักจะตรงกับเดือนกรกฎาคม หรือเดือนสิงหาคม แต่ถ้าในปีใดมีเดือนแปดสองหน ก็ให้เลื่อนไปทำในวันเพ็ญเดือนแปดหลังแทน วันอาสาฬหบูชาได้รับการยกย่องเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนพุทธศักราช ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด คือวันอาสาฬหบูรณมีดิถี วันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี แคว้นกาสี อันเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาคือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ การแสดงธรรมครั้งนั้นทำให้พราหมณ์ โสณทัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ประกอบโดยโสณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิ เกิดความเลื่อมใสในพระธรรมของพระพุทธเจ้า จนได้ดวงตาเห็นธรรมหรือบรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบัน ท่านจึงขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอัญญาโกณฑัญญะจึงกลายเป็นพระสาวกภิกษุองค์แรกในโลก และทำให้ในวันนั้นมีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลก คือมีทั้งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้วันนี้ถูกเรียกว่าวันพระธรรม หรือวันพระธรรมจักรอันได้แก่วันที่ล้อแห่งพระธรรมของพระพุทธเจ้า ได้หมุนไปเป็นครั้งแรก และวันพระสงฆ์คือวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก และจัดว่าเป็นวันพระรัตนตรัยอีกด้วย เดิมนั้นไม่มีการประกอบพิธีการบูชาในเดือนแปด หรือวันอาสาฬหบูชาในประเทศพุทธ เถรวาทมาก่อน จนมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง การบูชาในเดือนแปด หรือวันอาสาฬหบูชาจึงได้เริ่มมีขึ้นในประเทศไทย ตามที่คณะสังฆมนตรีได้กำหนดให้วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง โดยคณะสังฆมนตรีได้มีมติให้เพิ่มวันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญ ทางศาสนาพุทธในประเทศไทยตามคำแนะนำของพระธรรมโกษาจารย์ ชอบอนุจารี โดยคณะสังฆมนตรีได้ออกเป็นประกาศสำนักสังฆนายกเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง กำหนดให้วันอาสาฬหบูชา เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาพร้อมทั้งกำหนดพิธี อาสาฬหบูชาขึ้นอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยมีพิธีปฏิบัติเทียบเท่ากับวันวิสาขบูชา อันเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสากล อย่างไรก็ตาม วันอาสาฬหบูชาถือเป็นวันสำคัญ ที่กำหนดให้กับวันหยุดของรัฐ เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้น ส่วนในต่างประเทศที่นับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาทอื่นๆ ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันอาสาฬหบูชาเทียบเท่ากับวันวิสาขบูชา หลังจากพ้นวันอาสาฬหบูชาไปหนึ่งวัน คือวัน แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ก็ถือเป็นวันของพระสงฆ์ที่จะเข้าอยู่จำพรรษาครบสามเดือนไตรมาส ในอาวาสนั้นๆ อันนี้เป็นหลักที่พระภิกษุสงฆ์นั้นจะอยู่ในที่มุงที่บัง ตลอดถึงสามเดือน แม้แต่ญาติโยมพุทธบริษัทที่นุ่งขาวห่มขาวก็จะเตรียม อาหารหวานข้าวเข้ามายังวัด เพื่อรักษาศีลแปด ในระหว่าง วันหนึ่งคืนหนึ่ง ถือเป็นประเพณี ชาวไทยพุทธที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ โยมที่มิได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติถือศีลแปด บางครั้งก็จะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ สิ่งที่เสพติด อธิษฐานไม่เอา ขอเลิกลดละในพรรษา ผู้ที่มีจิตศรัทธาเลิกอบายมุขต่างๆได้ บางคราวผู้ที่มีจิตใจหงุดหงิด จะอธิษฐานจิต ต่อไปในระยะสามเดือนเลิกหงุดหงิด จะทำจิตทำใจให้ใสสะอาด ปฏิบัติทางศีลธรรม สวดมนต์ไหว้พระภาวนาแม้อยู่ในบ้านก็ทำ เรียกว่าฝึกหัดจิตใจให้ใสโปร่งนั่นเอง หรือบางครั้งผู้ที่ลุ่มหลงโลกโซเชียล เล่นเฟซเล่นเน็ตเล่นไลน์อะไรต่างๆก็จะงดภายในสามเดือน อันนี้ก็สุดแล้วแต่ ผู้นั้นจะปรารถนาสิ่งไร ถ้างดเว้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้จิตใจของเราใสสะอาดก็สมควรจะเลิก หรือจะเลิกเรื่องประหยัดการใช้จ่ายก็ทำได้ สมมติว่าเราเติมเงินเดือนละหนึ่งร้อยบาท ระหว่างสามเดือนถ้าเราเลิกเล่น เฟซเล่นไลน์ ก็จะทำให้ประหยัดเงินสามร้อยบาทได้สบายสบาย อันนี้เป็นกุศโลบายการช่วยครอบครัวประหยัด ช่วยหมู่บ้านประหยัด ช่วยตำบลช่วยอำเภอ ช่วยจังหวัดช่วยประเทศ จะประหยัดได้หลายบาท ถ้าเราไม่ประหยัดอาจจะเป็นผู้ที่ขาดทุน เพราะการขาดทุนนั้น จะเปรียบเทียบ หมายความว่าในพรรษาเรามิได้มีการมีงานอะไรทำ เราเสียเงินทั้งสามเดือนคือเดือนละร้อย อันนี้เราก็ขาดทุนแล้ว ขาดทุนเพราะไม่ประหยัด คำว่าประหยัดนี่ก็ดีหลายหลายอย่าง ไม่ว่าความประหยัดในทางจิตใจ คือเราไม่อยากจะโลภเอาของคนอื่น อันนี้ก็ถือว่าเรานั้นประหยัดได้แล้ว เพราะการประหยัดในทางที่ไม่โลภอยากได้ของคนอื่นนั้น ถือว่าเราพ้นอบายแล้ว คือไม่เป็นเปรตนั่นเอง เหมือนดังคำกลอนที่ว่าไว้ อันความโลภติดใจกลายเป็นเปรต น่าสมเพชเปรตมือเท้าเท่าใบตาล รูปากเล็กกินเสลดเศษอาหาร ทรมานอันทยานเหมือนผานไถ เห็นเขาว่ากันอยู่บ่อยเรื่องเปรตปู่ย่าตายาย จะเล่าเป็นนิทานก่อนนอนให้ลูกหลานนั้นฟังเป็นประจำ ว่าลักษณะเปรตเป็นอย่างไร ท่านเคยเล่าว่าคนที่มีความโลภมาก โดยที่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัว เมื่อตายไปจะเป็นเปรต ท่านบอกลักษณะเปรตน่าสมเพชไม่ว่ามือไม่ว่าเท้า จะใหญ่เท่าใบตาล แล้วก็สูงเหมือนต้นตาล แต่ปากเปรตเล็กเท่ารูเข็ม กินอะไรก็อยาก หาดูดแต่เสลด หรือเศษอาหารที่เขาทิ้งไว้ อันนี้ปู่ย่าตายายจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ เมื่อจะกินอาหารต่อละครั้งต่อละทีก็แสนจะทรมานเพราะว่าปากเท่ารูเข็ม กินก็กินมาก เพราะว่ากินไปเรื่อยๆไม่เคยอิ่มไม่เคยหนำ ต้องกินทั้งวันทั้งคืน ก็อาจจะเป็นปริศนาทำให้เราเราท่านท่านนั้นได้เอาไปคิด บางทีสังขารร่างกายไม่ว่ามือไม่ว่าเท้าโตแล้ว จะมีอันทยานเหมือนผานไถ อันทะทุกคนนั่นก็ย่อมรู้ดีว่าอวัยวะส่วนไหนนั่นมันยานเหมือนผานไถ ก็ขอฝากให้บัณฑิตหรือคนที่สนใจในธรรมะได้เอาไปคิดไปอ่านดูว่าอะไร มันยานเหมือนผานไถเพราะเหตุไรถึงได้เหมือนผานไถ ถ้าจะพูด ผู้ที่มีปฏิภาณในการคิดการอ่านก็จะรู้ด้วยเชาวน์ปัญญาของตนเอง ที่ทำให้ผู้ที่โลภโมโทสันกลายเป็นเปรต เพราะที่เป็นบัณฑิตย่อมรู้ดี หรือบางครั้งผู้ที่สนใจในเรื่องเปรตก็จะไปเปิดพระไตรปิฎกอ่าน หวนกลับมาเรื่องการประพฤติปฏิบัติ ในวันที่เราท่านทั้งหลายได้เข้าจำพรรษาในระหว่างแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ผู้ที่จำพรรษา ที่สนใจประพฤติปฏิบัติธรรมะเพื่อให้ตนนี้หลุดพ้นจากความทุกข์ จะสนใจมาประพฤติปฏิบัติกันอย่างที่วัด แต่บางครั้งบางคราวก็มิได้มีผู้ที่สนใจประพฤติปฏิบัติ หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสักเท่าไหร่ ถ้าจะพูดเรื่องเปอร์เซ็นต์ระหว่างผู้ที่อยู่ในบ้านกับผู้ที่มาจำศีลปฏิบัติธรรมะนั้น ก็จะห่างไกลเป็นลิบๆเลยเหมือนกัน สมมุติว่าหมู่บ้านนั้นมีห้าร้อยหลังคาเรือน แต่ผู้ที่มาปฏิบัติจริงๆก็อยู่ประมาณห้าคน ถ้าจะเปรียบเทียบก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นเห็นไม่ว่าวัดหมู่บ้านไหนๆก็จะอยู่ในประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ลองไปพูดไปคุยกับเจ้าอาวาสหรือมัคคทายกที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติก็แล้วกัน ก็คำนวณได้เหมือนกัน เพราะสมัยนี้เขามีแต่บัณฑิต หมู่บ้านบ้านหนึ่งก็จะมีความรู้ในหลักประพฤติปฏิบัติ ถ้าจะคุยธรรมะกับญาติโยมญาติโยมก็จะพูดนำหน้าพระเลย แต่ถ้าจะเปรียบเทียบทางภูมิรู้เขามีเยอะ ถ้าเปรียบเทียบทางสุขใจ อันนี้เขาไม่ค่อยจะมี เพราะรู้เฉยๆแต่ไม่ประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นก็จะเห็นคนที่ตกนรกมาก คนที่ขึ้นสวรรค์นั้นมีนิดเดียว ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนดังที่ว่าไว้ข้างต้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะเห็นกันอยู่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มาขึ้นสวรรค์ อันนี้มันก็น่าคิด เรื่องจิตใจที่ขึ้นสวรรค์ ส่วนมากจิตใจเขา ติดอยู่แต่ในเรื่องวัตถุ ไม่ค่อยจะติดในเรื่องธรรมะ เขาคิดว่ามานั่งมานอนอยู่ในวัดวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้อะไร เขาจึงแสวงหาปัจจัยสิ่งภายนอก จิตใจก็เลยไม่มีความสุข คนที่มานั่งหลับตา อยู่ในวัดนั่นจิตใจเขามีความสุข แต่ถ้าคนท่านเข้ามานั่งหลับหูหลับตาอยู่ในวัดแล้วก็คิดถึงลูกถึงหลาน นั่งพูดเดิมนินทา ลูกหลานหรือคนในบ้านก็ซ้ำร้าย เสียกว่าผู้ที่ไม่ได้มาเสียอีก ดังนั้นเมื่อเข้ามาประพฤติปฏิบัติก็สำรวมกายวาจาใจให้มันได้จริงๆ อย่าให้คนอื่นติฉินนินทา เข้ามาประพฤติปฏิบัติก็ไม่สมควรที่มาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้คนได้ยินนั้นขยะแขยง เรื่องมือถือสากปากถือศีล ก็สมควรระวัง ถ้าประพฤติปฏิบัติจริงตัวก็มีความสุขผู้อื่นเห็นก็พลอยได้ความสุขไปด้วย ไม่เสียทีที่เรามาถือศีลแปด ประพฤติปฏิบัติแค่หนึ่งวันหนึ่งคืน ขอฝากผู้ที่อยากไปสวรรค์ สมควรที่จะเดินทางให้มันถูกต้อง สมัยนี้ผู้ที่เดินทางถูกมีน้อย ส่วนมากก็มิค่อยเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลาน ทำแต่ในเรื่องที่ไม่ค่อยดี เข้ามาแล้ว ตัวนั้นมิได้ทำความเจริญให้แก่ตัวเอง บางครั้งบางคราวผู้อื่นเขาพบเห็น ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติไปในทางที่ไม่ดี ดังได้กล่าวคำกลอนไว้เบื้องต้นว่า หยุดพรรษา หยุดหงุดหงิด หยุดเสพติด หยุดทำกิจส่วนตัวเป็นขรัวโคง หยุดฝึกหัดจิตใจให้ใสโปร่ง หยุดลุ่มหลงโซเชียลโลกเบี้ยวเอ่ย พูดมาก็พอสมควรแก่เวลาขอเจริญพร